โมเน่มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าเมย์
สวัสดีค่ะนี่
โมเน่กับโจน้องโมเน่น้องโจ
เอ้ยเขาโตแล้วเขาสวยเป็นสาวแล้วพี่ขออนุญาตค่ะระวังเลย
โอ้ ยขออนุญาตเลยค่ะ
คิดว่าเป็นบ้านตัวเอง
โอ้ยยาก
ยูจีนคิดในบ้านหนูเลย
โมเน่แต่งหน้าเลยเหรอ
พี่ยูจินน้องเอานั้นมาให้
โมเน่เก่งจัง
นี่ โดูพี่ยูจิน
โอ้โห อ่ะสวัสดีค่ะสวยๆป้าเมย์
โอ้ยคนนี้โซกับ
อ่ะกอดโมเน่ก่อนเรา
อุ้ยเล็บสวยจังเลยลูกอุ้ยเหมือนโมเน่เลยนี่
รักกันกอดกันค่ะโมเน่กอดกันอุ้ยไหน
พี่โมเน่มีเหมือนโมเน่มี
เอ้
เอ้
ย
ยโมเน่มีโมเน่เดี๋ยวเราติดเล็บให้โมเน่ด้วยเพราะว่าเหมือนพี่ยูจินเลย
โมเน่มี อ่ะตอนนี้โมเน่โซถึงบ้านแล้วค่ะยังไม่เข้าไลฟ์สดอีก10 นาทีคุณจะไม่ทันนะคะ
เอออ๋อนี่คืออะไรหรอ
ยัง
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ